ต้องยอมรับนะครับว่า set จะขึ้นหุ้นจะขึ้นหุ้นจะลง นะ หลักๆมันมีอยู่2 factor เท่านั้นเอง fund flow กับ fundamental
อืม
3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่
ครับ
จนถึงวันนี้ ฝรั่งก็ยังถือว่าเป็น net sell ต่อเนื่อง มันก็มีบางบริษัทที่อาจจะไปไม่ไหว cash flow ไปไม่ไหวเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างแต่มันไม่ได้แบบเยอะหรือว่าเป็น
อืม อืม
domino effect ที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อืม
จริงๆมันหนักนะมันหนักสำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะเลยหรือผู้ประกอบการโดยเฉพาะเลย เพราะ wealth เขาหาย
อืม มองเหตุการณ์ในช่วงนี้นะฮะตั้งแต่ต้นปีมาหรือปีที่แล้วด้วยก็ตามอะไรแบบเนี้ยมองว่าจุดเนี้ยเป็นวิกฤตไหม
ผมว่ามันเป็น วิกฤต แต่เป็นวิกฤตลักษณะที่บอกว่าค่อยๆลงค่อยๆซึม
อืม อืม
ซึ่งวิกฤตแบบนี้มันต้องบอกว่ามันจริงๆมันหนักนะ มันหนักสำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะเลย
อืม ครับ
หรือผู้ประกอบการโดยเฉพาะเลยเพราะเวลเขาหาย
อืม อืม
เวลเนี่ยหายไปแบบชนิดที่บอกว่าบางคนนี่ก็แทบจะแบบเงินไม่จะไม่มีเกษียณแล้วเนี่ยกะว่าจะเอาเงินไว้เกษียณตอนนี้มันหายไปเยอะเลยเวลมันหายไปเยอะเลย
อืมอืมครับ
มันหนักตรงนี้แหละครับ มันหนักตรงนี้ภาพ
ครับ
real sector อาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะ
ครับอืม
เราจะเห็นว่า ภาพ real sector เรายังไม่คือเนื่องจากว่า เขาเรียกว่า financial system มันไม่เกิดมันไม่สะดุด
อืม
มันไม่เหมือนวิกฤตแต่ละวิกฤตอย่างต้มยำกุ้งเนี่ย อันนั้นคือfinancial system เนี่ยสะดุดเลย นะ ขาดสภาพคล่องกันแหลกลานเลยนั่นนะคือสิ่งที่บอกบริษัทกำลังจะล้มถูกไหมมันเกิด default มันเกิดการผิดนัดชำระอะไรพวกนี้
อืม อืมครับ
บริษัทก็สุดท้ายบริษัทก็ต้องขาดสภาพคล่องแล้วก็ล้มละลายไปแต่อันนี้มันยังไม่ถึงจุดที่ว่า
อืม
มันก็มีบางบริษัทที่อาจจะไปไม่ไหว cash flow ไปไม่ไหวเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างแต่มันไม่ได้แบบเยอะหรือว่าเป็น
อืม อืม
domino effect ที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อืม
แต่ที่มันหนักในรอบนี้ก็คือว่า
อืม ครับ
นักลงทุนต่างชาติขายหุ้นไทยตลอดเวลา
อืม
ตลอดต่อเนื่องดีกว่า
อืม
3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่
ครับ
จนถึงวันนี้ ฝรั่งก็ยังถือว่าเป็น net sell ต่อเนื่อง
อืม
มองเป็นภาพของ flow ที่ไหลออก ซึ่งนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่า
ครับ อืม
เป็นวิกฤตเหมือนกันก็คือเป็นวิกฤตว่าทำไมฝรั่งถึงขายหุ้นไทยเพราะประเทศไทยหุ้นไทยมันไม่น่าสนใจแล้วหรือมันจะต้อง
ครับ อืม อืม
มันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทย
อื
มากมายขนาดนี้นึกออกไหม
มโอเค โอเคตรงประเด็นพอดีเข้าสู่คำถามบังคับของเราเลยนะก่อนที่เราจะไประดมสมองขอไอเดียคุณทรงกลดนะฮะว่าเราควรจะทำไงดีนะครับคำถามก็คือว่าอย่างที่เราเห็นเนี่ยที่คุณทรงกลดพูดว่าครั้งเนี้ยมันดูแปลกๆอะไรแบบนี้แล้วก็ต่างชาติขายหุ้นไทยตลอดเวลาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าให้คุณทรงกลดเลือกเอาว่าปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้หุ้นไทย ตลาดหุ้นไทยรวมถึงหุ้นไทยเนี่ยมันดูต้มเตี้ยมแล้วมันไม่ไปไหนเวลาที่เจอวิกฤตโลกก็ลงด้วยนะแต่ว่าช่วงไหนที่
อืม อืม
โลกคลี่คลายหลายๆตลาดทำนิวไฮเราก็ไม่ไปอะไรแบบนี้นะฮะใน3ปีเนี่ยนะครับคุณทรงกลดคิดว่าเหตุผลไหนนะฮะที่มันเป็นเหตุผลสำคัญที่สุดนะฮะข้อ1นะฮะ หุ้นในตลาดก็คือบริษัทจดทะเบียนในตลาดเนี่ย
ทะเบียน
ไม่เซ็กซี่นะฮะทำผลประกอบการได้ไม่เติบโตพูดตรงๆนะฮะ ข้อ2ช้อย2ก็คือกลุ่มนักลงทุน นะฮะที่มองแต่เรื่องของการเก็งกำไรไม่ได้เป็นนักลงทุนจริงๆที่ซื้อแล้วก็มองในเรื่องของการซื้อหุ้นเป็นการลงทุนอะไรแบบนี้นะฮะ ข้อ3นะครับเป็นเรื่องของรัฐบาลนะฮะนโยบายจากภาครัฐนะฮะ ที่อาจจะไม่ได้ทำให้ GDP ของประเทศ ดูเติบโตนะฮะชนะเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้นะฮะ ข้อ4ก็คือเรื่องของ regulator นะฮะที่ทำให้ตลาดหุ้นขาดความเชื่อมั่นนะฮะอาจจะมองดูแล้วมันยังน่าลงทุนอยู่ไหมอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ข้อ5นะครับเหตุการณ์ภายนอกรวมถึงเหตุผลอื่นๆนะฮะ5ช้อยเนี่ยนะครับคุณทรงกลดคิดว่าเหตุผลไหนที่คุณทรงกลดคิดว่ามันทำให้เกิดปัญหาในการลงทุนในตลาดหุ้นไทย ใน3ปีนี้ครับ
ข้อแรกเลยคือผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนครับ ต้องยอมรับนะครับว่า เซ็ตจะขึ้นหุ้นจะขึ้นหุ้นจะลง นะ หลักๆมันมีอยู่2 factor เท่านั้นเอง ก็คือ Fund Flow กับ Fundamental 2 fund เนี้ย ซึ่งอย่างที่เราบอกผมบอกตอนต้นนะว่า สาเหตุหลักๆจริงๆมันคือฝรั่งขายหุ้นไทย แต่ทีนี้ก็ต้องมาหาเหตุผลตาม5ข้อเนี่ยทำไมฝรั่งถึงขายหุ้นไทย คำตอบที่1ก็คือถ้าเรียงลำดับก็คือผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนเนี่ย ลดลงต่อเนื่อง ซึ่งเราจะเห็นว่าปี2ปีที่ผ่านมานะถ้าคุณป้อมดูนะ
ครับ
consensus ของกำไรจดทะเบียน EPS ของตลาดเนี่ยลงทุกตลอดเลยนักวิเคราะห์การงบออกมาก็ revise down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  แล้วก็ GDP เราก็โตแบบ 2% อยู่ต้วมเตี้ยมอยู่ตรงเนี้ย ไม่ไปไหน แต่ว่า earning เนี่ยมัน revise down revise down ลงไปเรื่อย แล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่า สินทรัพย์หมายว่าproduct ที่อยู่ในตลาดหรือว่าหุ้นที่อยู่ในตลาดคือ product พวกนี้โครงสร้างมันเหมือนเดิม หุ้นใหญ่สุดก็กลุ่มพลังงานถูกไหมฮะ รองมาคือกลุ่มอะไรกลุ่มค้าปลีก กลุ่มแบงก์ กลุ่มคือมันเรียงลำดับมาเนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย นั่นหมายถึงว่าโครงสร้างของตลาดหุ้นเองเนี่ย มันไม่เปลี่ยนแปลงตามสภาวะ สิ่งแวดล้อมที่โลกกำลังจะไป มันเลยทำให้บริษัทไทยอ่ะที่อยู่จดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์อ่ะมันไม่เจริญเติบโตนะครับ เอาง่ายๆแค่กลุ่มปตททั้งกลุ่มเนี่ยคำถามคือว่าปตทมีการขยายธุรกิจไหม
อืม
ลงทุนปีละเป็นแสนแสนล้านนะ
อืม
แต่เชื่อไหมว่ามันเป็นแค่การลงทุนเพื่อ maintenance ตัวเองอะ
อืม
ไม่ให้ตัวเองกำไรตก กำไรปตทวันนี้แม็กซ์สุดคือแสนล้านเท่านั้นเอง ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
อืม
รออย่างเดียวคือรอน้ำมันขึ้น กำไรถึงจะขึ้นก็กลายเป็นว่าเป็น price play ไป คือธุรกิจเอายกตัวอย่างให้พลังงานทั้งหมดวันนี้แก๊สในอ่าวไทยเนี่ยร่อยหรอไปเรื่อยๆถูกไหม
อืม อืม
จะไปหากินหา ในน้ำในหน้าน้ำใหม่เนี่ยก็ต้องใช้เงินลงทุนที่สูงมากและมีความเสี่ยงสูงด้วย
อืม อืม
นะฮะนั้นกลุ่มแรกผมยกตัวอย่างแค่นี้ก็เห็นว่าโครงสร้างถ้าเป็นอย่างนี้
อืม
มันเกิดว่าเราซื้อหุ้นหรือว่าผมเป็นต่างประเทศผมจะซื้อหุ้นกลุ่มพลังงานในประเทศผมคงไม่ซื้อแล้วล่ะ
ครับ อืม
เพราะกำไรไม่โตครับแล้วโตจากอะไรอ่ะ
ครับ อืม
ก่อนหน้านี้โอเคเรามีทรัพยากรแล้วมันจากฐานที่ต่ำแล้วมันค่อยๆขยับขึ้น
อืม
แต่ตอนนี้มันเต็มแม็กไปแล้ว
อืม
อันนี้ยกตัวอย่าง นะครับ
ครับเห็นภาพเห็นภาพครับ
เห็นภาพนะว่าตรงนี้แหละสำคัญ แล้วโครงสร้างก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแล้วก็ธุรกิจอื่นของไทยเนี่ยนะ
ครับ อืม
เจอ disrupt หมดเลย
ครับ
พวก old economy ทั้งหลายแหล่เนี่ยเราจะเห็นชัดเลย
อืม
พอเราพูดถึงเรื่องของ
อืม
Digital Transformation ปุ๊บโอ้โห
ครับ
ทำไมประเทศไทยช้าจังเลย
อืม
Finance ก็โดน disrupt
อืม
Real sector ก็โดน disrupt ในบาง sector
อืม
ใช่ไหมฮะด้วยเทคโนโลยีด้วยอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเอาพวกนี้มันเป็นทำให้ผู้ประกอบการ
ครับ อืม
บริษัทจดทะเบียนทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ปรับตัวไม่ทันและขยายตัวไม่ได้
อืมอืม
ไม่ได้แรง ซึ่งมันก็ต้องยอมรับนะครับว่าคุณป้อมดูนะ
ครับ
ธุรกิจที่เป็นเถ้าแก่อยู่เนี่ย
อืม
หรือว่าธุรกิจที่มันมีสินค้าแบบเดิมๆเนี่ยการที่จะพัฒนาสินค้าเดิมนะให้ create ให้มันมีความสร้างสรรค์มากขึ้น
ครับ อืม ครับ
สร้างการเติบโตมันยากกว่าคนที่สร้างใหม่นะว่าเอา product ใหม่มาสู้
อืม อืมครับ
ของใหม่ ทำได้ดีกว่าคือทำง่ายกว่าของเก่าที่มีอยู่เดิมเหมือนกงสีที่บอกว่าโอ้โหธุรกิจกงสีไปไม่ไหวเนี่ย
อืม อืม
นี่เป็นนั่นผมว่าเป็นภาพเนี้ยมันเลยทำให้
ครับ
structure ของ
อืม
บริษัททะเบียนตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ขยับกับโลกเลยแล้วถามว่าวันนี้ถ้าพูดถึง
อืม
AI มีหุ้นอะไรที่อยู่ในตลาดที่เป็น AI บ้าง
อ่านั่นน่ะสิ <laughs> อืมอืม
เห็นไหมนี่คือคำตอบเลยว่าไม่มี อิเล็กทรอนิกส์เราก็คือผลิตเพื่อส่งออก
อืม อืม
เป็นแค่ assembly อย่างเงี้ยมันเป็นภาพนี้เลยที่ภาพนี้ชัดเจนมากว่าทำไม
อืม อืม
กำไรบริษัททะเบียนถึงเตี้ยลง
อืม อืม
ไปก็แค่สุดแค่ประมาณแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม
นะซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักอันที่หนึ่งเลยนะก็คือกำไรบริษัททะเบียนไม่โต
ครับ ครับ อืม
นะ
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องของนโยบาย
ครับ ครับ
ภาครัฐไม่ได้เอื้อ เพราะช่วงที่ผ่านมาเราเจอ
อืม
เหตุการณ์ทางการเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่ง ผมต้องบอกเลยว่าสถานการณ์การเมืองไม่ได้มีเสถียรภาพเลย
อืม
เล่นแต่การเมืองไม่ได้เล่นการ กระตุ้นเศรษฐกิจเว้นแต่ช่วงโควิดเองเนี่ย ก็มีเงินอัดเข้าสู่ระบบเป็นล้านเป็นล้านล้านบาท
อืม
ถ้าไม่มีเงินพวกนั้นนะเละกว่านี้อีก
อืม อืม
ถูกไหม
ครับ
พอมันเร่งการกู้ไปช่วงนั้นไปหมดแล้วอะ
อืม
หลังจากโควิดมาปุ๊บเนี่ยเงินหายเลยภาครัฐอะ
อืมอืม
ไม่เพียงพอที่จะเอาเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจให้มันขยับไปต่อได้ซึ่งอันนี้ก็กลายเป็นว่าเรื่องของนโยบายก็สำคัญตรงนี้แหละ
อืม ครับอืม
นี่คือนโยบายการคลังที่มันติด
อืม
เพดานอยู่ อันที่สองก็คือนโยบายการเงินเองเนี่ย
อืม อืม
ก็ต้องบอกว่าเนื่องจากอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยสูงตลอดเวลา ถ้าเราจะไม่ขึ้นเลยเนี่ยเงินมันก็จะรั่งไหลออกอยู่เหมือนกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการขึ้นดอกเบี้ยให้อยู่ในโซนสูงอยู่เนี่ยเพื่อที่จะไปคานเรื่องของเพราะว่า เพื่อนบ้านเราทั้งหมดดอกเบี้ยสูงกว่าเราหมด
ครับ
แล้วเราจะไปต่ำลงไปเรื่อยๆก็ยิ่งห่างไปเรื่อยแกปดอกเบี้ยมันยิ่งห่างไปเรื่อยก็ยิ่งไม่ได้
อืม อืมอืม
ก็ต้องยอมว่ายอมให้ดอกเบี้ยตัวเองสูงแล้วเพราะฉะนั้นคนซึ่งในคนในประเทศเองก็มีหนี้ที่สูงอยู่แล้วด้วย
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้ยิ่งเป็นตัวฉุดถูกไหมฮะ
อื
อันนี้คือ
ม
ภาพที่เห็นได้ชัดว่า เงินใหม่ก็ไม่มาเงินเก่าก็ต้อง จ่ายเยอะอีกโอ้โหผมว่ามันก็หนักหน่วงอยู่พอสมควรเลยทีเดียวในช่วงที่ผ่านมา
อืม
และเป็นเหตุที่ทำให้ฝรั่งขายหุ้นนะก็กลายเป็นว่า
ครับ อืม
สองเหตุหลักอะไรที่ทำให้ฝรั่งขายหุ้น นะครับสองเหตุหลักเลยแล้วก็อีกอันนึงเป็นนโยบายที่ซ่อนเร้นในส่วนของภาครัฐหรือตลาด
อืม ครับ อืม
หุ้นไทยเองนะครับที่ออก
ครับ
LTF มาในช่วงที่
อืม
อยากจะให้หุ้นขึ้นในช่วงเมื่อ10 ปีที่แล้ว10กว่าปีที่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
หารู้ไหมว่าเม็ดเงินตรงนั้นเนี่ย
อืม
คำว่ากองทุนมันมีวันหมดอายุไง
อืมอืมอืม
เขาลืมนึกไปว่า โอเคซื้อหุ้นลองเทอมแล้วจะได้กำไรถูกไหม
และไอ้วันที่หมดอายุนี่ล่ะ <laughs> อืม อืม
ซื้อหุ้น long term จะได้กำไรใช่ไหม
อืมควรเป็นอย่างนั้นอืม
คว ร จะอย่างนั้นนะ
อืม
แต่ปรากฏว่า
แล้วผลลัพธ์
ผลลัพธ์ออกมา
<chuckles>
<laughs> ขาดทุนกันหมดเลย
อืมอืมอืม อืมอืม
เอาล็อตสุดท้ายของ LTF ล่าเอาล็อตสุดท้ายเมื่อปีประมาณปี2น่าจะ006มั้ง
ครับ
ล็อตสุดท้ายเนี่ยเซ็ตตอนนั้น
ครับ
1,600 นะ
อืม
คิดดูว่าวันนี้ 1,200 วันหนึ่งเนี่ย
ครับ
ขาดทุนกันย่อยยับแล้วยังไม่พอ เงินที่ซื้อตอนนั้นน่ะ เป็นแสนล้าน
อืม อืม
200,000 ล้านด้วยซ้ำไป 2-3 แสนล้านเนี่ย
อืม
มัน พร้อมที่จะขายได้ตลอดเวลา กลายเป็นระเบิดเวลาครับ
อืม อืม
ระเบิดเวลาลูกนี้ถ้าผมเป็นฝรั่ง
อืม
ซึ่งฝรั่งเนี่ย ต้องยอมรับนะว่าพอตลาดหุ้นมันซึมลงมาเรื่อยๆ แล้วก็
อืม
ถ้าไปดูโครงสร้างโบรกเกอร์ตอนเนี้ย
ครับ
ใครเยอะสุด
เป็นไงฮะ อืม
มีเจ้าหนึ่งเยอะสุดเลย Market Share 20% โผล่มาได้ยังไงไม่รู้
อืม
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ขนาดนี้นะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้มันค่อนข้างกระจาย พอหลังๆมาเนี่ย
อืม
ปรากฏว่ามีสัดส่วนของโบรกใหญ่
อืม
ที่ ซื้อขายหุ้นผ่านท่อเยอะ
ครับ
ปล่อยให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามา ซื้อขาย
อืม
ได้คล่องแคล่วมากขึ้น มากกว่าคนไทยที่ซื้อหุ้นด้วยรายย่อยที่ซื้อหุ้นด้วยไปด้วยซ้ำไป
อืม อืมต่อตรงเขาเรียกต่อท่อตรง
แล้วมีมา มีท่อนั่นแหละ ความหมายผมคือท่อเพื่อเป็นภาษาชาวบ้านก็คือท่
อ่านะ อืม <chuckles>
อเยอะมาก เมื่อก่อนเนี่ยสัดส่วนนักลงทุนต่างชาติเนี่ย 25-30%
อืม อืม อืม
ตอนนี้เป็นไงครับ 50%
เยอะมากอืม
โดมิเนตตลาดได้ไหม
แน่นอนชัวร์ได้
แน่นอนนะ
อืม
นี่คือเหตุผลอีกอันหนึ่งที่ กลายเป็นบูมเมอแรง
ครับ อืม
ที่ผมรู้ว่าพอผมรู้ว่า มันจะมีเม็ดเงิน
อืม
2-3 แสนล้านที่กำลังจะรอขายอยู่นะ
ยังมีจ่อรอขายอยู่
ใช่ก็คือ200,000 ล้านที่ผมบอกเมื่อกี้ล็อตสุดท้ายเนี่ย 200,000 ล้านตอนนี้ขายไปเยอะแล้วนะ
อืม
ตอนนี้น่าจะหลักต่ำกว่าแสนล้านลงมาแล้ว
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าคนที่ถือ LTF คือใครครับไม่ใช่ผมไม่ใช่
อืม
แค่พวกผมนะคือคนข้างนอกที่ไม่รู้หุ้นน่ะแล้วผมรู้ว่าโอ้ยทรัมป์จะทำให้เศรษฐกิจโลกมันแย่ผมจะขาย
อืม
LTF ไหม
ขายสิ
ขาย
อืม
<laughs> ผมจะเกษียณแล้วผมจะไม่เหลือเงินเหลือเลยหรือเปล่าผมเก็บเงินสดไว้ก่อนดีไหม
อืม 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 อืมอืมอืม
นี่แหละแล้วผมรู้ว่าใครจะขายมีโวลุ่มขายในอนาคตมาแล้วครับผมเป็นฝรั่งแล้วผมเป็นคนที่ซื้อก่อนหน้านี้มาตลอดเวลาผมก็ต้องขายสิ
ครับ อืม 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 ครับ อืม
เพราะว่าคุณกำลังมีของก็จะขายมาอยู่ข้างหน้าผม
อืม โอเค
ผมว่าอันนี้ประเด็นพวกนี้มันเริ่มกลายเป็นเริ่มกลายมาคิดได้ทีหลังว่าโอ้
นี่ อืม อืม
ถ้าเป็นมันนี่เกมก็คือมันยิงบาเบสิกมากเลยแต่เราไปปล่อยมัน
ครับ คุณทรงกลดถามแบบนี้คุณทรงกลดพอจะเห็น bottom แล้วหรือยังหรือยังมองว่าเอ้ยมันอาจจะลงเยอะ ลงเยอะเลยหรือแบบเอ้ยมันน่าจะลงอีกแต่มันจะลงไม่เยอะอะไรแบบเนี้ยอืม
ผมว่าลงอีกได้แต่ว่าลงไม่เยอะ
อืมอืม
มันก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะเพราะอย่างขาย300,000 กว่าล้านเนี่ย
ครับ
ตอนโควิดผมจำได้ โควิดช่วงระหว่างพีเรียดของโควิดเนี่ย
อืม
ขายประมาณ300,000 ล้านเหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้เหมือนเราปิดเมืองปิดอะไรหมดนะ
อืม
ขาย300,000 ล้านดูเน็ตนะในช่วงพีเรียดนั้นนะ
อืม อืม
ตอนนี้มันก็เหมือนกับมันหมดแม็กของมันแล้วเหมือนกัน
อืม ครับ หลายคนบอกว่าตอนนี้
ก็น่า จะหวังว่า <laughs>
ครับ
ถ้ามันไม่เจอวิกฤตข้างหน้าอีก
อืม
คือเนื่องจากเราวิกฤตแล้ว แล้วถ้าไปเจอวิกฤตซ้อนวิกฤตอีกทีหนึ่งเนี่ยผมว่าแล้วน่ะมันยังไงก็ลงได้อยู่แล้ว
อืม